สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้พบกับการแข่งขันชกมวยลูกกรงนะครับเป็นประจำที่ท่านจะต้องได้สนุกสนานได้มันได้ลุ้นกับนักมวยคู่ชิงแชมป์ชนะเลิศกันในวันนี้นะครับฝ่ายแดงนะครับเป็นการต่อยกันแบบรุมกัน1 ต่อ 3มาจากบุรีรัมย์1คนครับนักมวยจากบุรีรัมย์ คุณยิ่งยุยอดยิ่งแย่ หน้าเขาเหมือนยิ่งยงมาก
ครับผม
ครับผมเอ๊ะ คุณมาจากบุรีรัมย์
ใช่ ทำไมถึงรู้ว่าผมเป็นคนบุรีรัมย์
รอเรือมันเลอะ <laughs> คุณคนแถวนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เอ้าไม่ใช่คนแถวนั้น
ครับ
แล้วคนที่ไหน
คนในนั้นครับ
คนในนั้นครับอุ้ยเหมือนกันละเหมือนผมเลย
อ้าวแล้วคุณคนแถวนั้นเหรอฮะ
ผมไม่ใช่คนแถวนั้น
คนที่ไหนครับ
ผมคนตรงนั้นครับ
ตรงนั้นกับในนั้นอันเหมือนกัน
เหมือนตรงนั้นกับตรงนี้แหละ
ครับผมพร้อมมากเลยเนี่ยพร้อมมากแบบ
พร้อมมากเลยใช่ไหม
สตรองมากสตรองมาก
คู่แข่งของคุณมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
มาจากด่านมะขามเตี้ย
มาเดี๋ยว อันนี้คนหรือว่าเม็ดมะขามครับ
ไม่ใช่เม็ดมะขามเขามาจากด่านมะขามเตี้ยนี่ไงอ่ะ
โอเคครับ
รู้กติกาหรือยังเป็นการสู้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ผลชนะ ไม่มีการพักยก
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
ต่อยกันรวดเดียวนับ3ถ้าไม่ลุกแพ้ไปเลยครับ
แพ้ไปเลย
ครับผมเอาละถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วชก กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นไป เฮ้ย โอ้ยลุกมาลุกมา โอ้ย ทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆเวทีมวยลูกกรง
ที่ไหนนี่ อันเมียนส้วมดิ
เต้
จ้าถ้าที่ส้วมทำไม
กดอ้อยบันที่มันสู้
พอตอนจอดโต๊ะปุ๊บเพื่อขึ้นส้วมลอยหมดไอ้เว้นเลย
โอ้เขาบอกเขาสู้ไม่ได้เหม็นมากเลยเพราะแงนหน้าขึ้นมาเต็มเลย
โอ้จะปวกโซ่จะนับ
เขาบอก เหม็นมากครับ
สู้ไม่ได้
เหม็น
แม่เอง
เอาด่านมะขามเตี้ยเป็นฝ่ายชนะ
ไม่ไหวแบบเนี้ยของเหม็นมัน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย